โอ้ย คนป่วยก็สิตาย คนไปก็สิตายละบาด บ่ฮอดจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ไกลแท้
ไกลก็ไกลแท้ๆเด้ เมืองจำพรนี่เด้
ทางคือผีเนี่ยพี่น้องเอ้ย ก็บ่ถ่าย มาถ่าย ถ่ายแต่ทางดำ เขาก็บ่เฮ็ดจักข้างเทื่อแล้วนี่ก็ได้
จักสิถ่ายแนวใด อันซ้ำมันงูเลื้อยเอาโลด หัวสั่นหัวคลอนอยู่
สังคมนิดหน่อยหรือเพื่อนหน่อยบ่
ฮากก็สิออก มันบ่สิมีอารมณ์ถ่าย
สบายดีแก่งกอก
นี่สบายดีแก่งกอก โอ้ย บ่ตายก็เครื่องเรือง ข้างเรือง เผื่อมาฮอดแก่งกอกนี่
ฮอดแล้วบ่แก่งกอกบ่นี่บ่
ทางคือหลุมอุกกาบาต ผู้ป่วยกันจนสิ
สลบ
สลบ
ป่วยก็เริ่มเหงาเลยพี่น้อง
ผู้พามาก็จนเหงาแหละ ข้าวก็พันตกท้อง ข้าวเช้าตั้งแต่เที่ยง ข้าวเช้าก็ยังบ่ทันได้กินจนเที่ยงแล้ว ยังบ่ทันถึงโรงพยาบาล
ให้บอกคุณเจ้ามาสายเนาะ
โอ้ย เมื่อยเด้
2 ชั่วโมง หิวข้าว พี่น้องเอ้ย นั่งมานี่ แล่นมาแต่ 6 โมงก็สิทัน 6 7 โมงก็สิฮอดนั่นล่ะ พากันมาสาย มันทางดีมาสายอะใครอยู่
เดินลงรถนะฮะ
รถเด้อ
โค้งอยู่เลยนะ อ้าว ไอ้อ้าว
เฮ้ย
ได้พอ
เอา
เป็นอะไร
บ่ต้องถามเมื่อย
ต้องถามหรอก นอนรถไปฮอดนั่นล่ะ
อด อดสิฮอด
แล้วปวดหัวแล้วแฮง
ผู้โซ่ก็กั้นใจอยากให้ฮอด ผู้นั่งมาก็กั้นใจคือกันอยากให้ฮอด
อยากให้ฮอดมือหมอไวๆเนาะ
ส่ำอาจารย์เนี่ย เลยอาจารย์แล้วยักแล่นมานี่
ทางก็เลี้ยวเบิ่งก็บ่สุดจักเทื่อ โอ้ย จะแม่นมันยาว บ่ถึงโรงพยาบาลจักเทื่อ
นั่นว่าละเลยเลย เออ
โอ้ย แย่มันก็สิไปล้มกลางทางเลย
บ่นะ คันมันไปฮอดโตเมืองแท้ๆ มันก็สิมีอัน
ยังตัวเมืองแท้ๆ ว่าซ้ำไปนาจารย์ยังบ่ฮอดจักเทื่ออีชู
เนาะไอ้วัน
ยังบ่ทันฮอด อ๋อ
บ่ทันฮอดเลย
บ่แม่นมันมีทางสกแหลกลงบ่
บ่ บ่
คือบ่ถามไปอีกวะ
บ่แม่นแม่น
บ่ถามเบิ่งติ
อีกบ่
เพราะว่าอยู่กับตลาดโลด เห็นตลาดโง่โค้งหาโลดเฮือนทำเอาแววเนาะ แต่แถว
ของหมอมันสิไปจังซี่ คลินิกตะมาแววลงจังซี่
ตลาดแก้งกอกนั่นแหละ
อันนั้นจังว่ามันสิฮอดหรือบ่ตลาดแก่งกอก
อันนี้ไปห้องหมอไปตลาดนะบะคลินิก
เออห้องหมอกับตลาดก็อยู่ใกล้กันนั่นแหละ
คลินิกบ่แม่นห้องหมอ
นี่แหละ
เออคลินิกนี่
ใกล้กันแรกอันนี้
เฮ็ดบ่นี่หมอเขามาหากินข้าวแล้วแม่นอยู่บ่
เออ
หมอบ่ได้หมออยู่ไส
จะเลิกกันนะ
บ่ไกลปานใดดอกอ้าวไปๆๆอดเอาสู้ๆ
สู้ซอยกันเด้อพวกลูกหลานเจ้า
นั่งจนขาลอยแล้วยังบ่ฮอด
หอมมาอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย มัน
เหม็น
ยั่วยวนยั่วยวนพี่น้องเอ๋ย
หอมแนวอยู่แนวกินบ่
เออ
หอมในหอมเหม็นเลยแบบ
หิวข้าวเช้าๆก็บ่ทันกินข้าวเที่ยงก็บ่ทัน
อยู่ในรถแห่งเหม็นกว่า
เด้อเด้อลูกเราสิเขาเมื่อตกเรียน
กินโอ้ย
ทั้งไหนละตลาด
ตั้งแต่เช้าจนเที่ยงแล้วยังบ่ฮอด
เออมันโง่แต่มึง
ไปทางหน้าสิละว่า
ข้างหน้าบ่
คือแล้ว
อ๋อมีผู้รู้จักอยู่บ่เดี๋ยวนี้กูก็ถามก่อน
มาถามเขาเจ้า ห้องหมอเมืองจำพรนี่ไปนี้
ถามมันก่อนโจ้นี่น่ะ
เอาไปยังหมอ
โอ้ บ่แล้วเขาเจ้าเขียน
ถามมึงดู
ไปตลาดและทาง
นั้น อันห้องหมอเมืองจำพร
ใส่บ่ตลาดแก้งกอกคลินิกท่านหมอแววถามดู
ทางนู้น
เอานี่ก็ลงบ่ได้
ลงไปถามมึงกลัวมึงยังสิลงบ่ได้ประตูมึงให้กติประตูบ่สิลงบ่ได้
ใครเนี่ย
เฮ้ย โอ้โหมาสู่ลงบ่ได้ อีห่าคน
อัน ทีนี้ฉันมาแววมาถามไหนตลาดทางไหน
เลยอีกแล้ว
เดี๋ยวครัว ได้ตลาดนะ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาอยู่10 เทื่อก็บ่ถือ
อืม
อันมันบ่เคยมีนอกจังนั้นนี่เขากอกออกเลย
อืมก็เอากอกอัน
เขาบอกออกแล้วเอาให้
เขามาออกมา
เขาบอกกอกแล้วสัญลักษณ์ของเมืองเขาเจ้าน่ะก็ยังว่า
สัญลักษณ์ของมึงตั้ง
เห็นถ่ายรูปไว้ซะ
เขาก็ยังว่ามันมีกอกมีแขเขาก็ว่าอยู่มันมีแขอยู่ในขึงกลางว่ะ
แต่บ้านม่วงไข่ก็ยังมีม่วงไข่ตั้งอยู่เลยผลิตภัณฑ์ของเขาของไข่ช่องทำเนาะ
โอ้ยลมเริ่มขึ้นแล้วเต้ยเอ้ยจักหน่อยกูก็สิออกคืออีพ่อแหละจักหน่อย
เริ่มขึ้นแล้วเขาแหวนได้ใช่เนาะ แหวนนี่บ่เนาะ
หัว
อันเด้นะนำรถจักร
เลี้ยวขวาเลี้ยวมือเลี้ยวขวาก็คือเลี้ยว
ก็หมอลงไปถามทางก็มาบอกกันหมอนี่
เอาเขาก็ได้ว่าฟังอยู่ว่าเลี้ยวขวาเขาก็เลี้ยวขวา
เดี๋ยวเขาหลุดแล้ว
เออเลี้ยวลงไปเลี้ยวขวานี่จับขวาบ่
โอ้ยเมื่อยเด
นี่แห้ละแกล้งกอก
มึงบ่บอกกูก็รู้แล้วเฮ้ยบาดนี้นะ นี่แหละแก้งกอก
ลงไกลบ่บาทนี่
แกล้งกอก
ไป
บ่ไกลไปได้ดอก
ฮอดแล้ว
แก้งกอกห้างเป็นเมืองกระต่ายอิหยังเกาะ
มันไม่ม
บางกอีกบางกอก
บางกอกอันนั้น
บ่แม่นแก้งกอกบ่ซะ
อันนี้แกล้งกอกอันนี้ประเทศลาวเฮา
บ่ห่างดอก
เมืองกอกห้างเป็นหมองกระต่ายนอน
ก็มีแต่หม้องกระต่ายนอนแล้วว่ามีแต่หลุมอุกกาบาต
คอยเด้อลูกคอยเด้อคอยเด้อรถแล้ว คอยไปหาบอลสิโง่สิโค้งได้บ่
มีแต่หลุมอุกกาบาต
เออ ไม่ใช่ห้องหมอนะ
ข้าวอยู่ข้าวอยู่
ใจเย็นคอยก็ยังว่าให้คอย
คอยพี่
มันบอกห้องหมอบอก
คอยห้องหมอคลินิกเขา
บ่
<chuckles>
เจ้ามันสิมีแต่ตลาด
มันจะเป็นคลินิกข้างตลาด
นี่แหละก็ไป
เลี้ยวได้เลยไปทางพี่
ฮะ
ไปพี่เลยเนาะ
ก็เลี้ยวนี่ครัวนี่ออกไปนี่ใส่ตลาดแก้งกอก
ขวาหรือซ้ายเดี๋ยวนี้ โอ้ย
ให้เว้าผู้เดียวซะก่อน
เป็นเด้ตลาดแกงกอกไปทางใดบัดนี้
เออแล้วก็ได้เดี๋ยวไปโง่นี่
ไปคือรถถีบเขาทางพี่บานี่นี่นี่รถจักรคันนี่นี่เออ
ฮะ
ไปน้ำรถจักรคันน่ะเด้น่ะนะบอล
คอยลูกคอย
หน้าตลาดนั่นเลี้ยวนะแม่
เดี๋ยวนี้เลี้ยวได้ผมมองเขากลับรถ
เออ ใช่
โอ้ยอันนี้ก็ได้ชิบบอกเลี้ยวรถเลย
แม่นแล้วบ่ขับรถตามรถ
แม่โดนเขาเหยียบเขาตายเลย
ต้องหูจักอย่าสู่ฟัง
ไม่ใช่เลย พี่
ใช่อีกเหรอบาดนี้ชี้พุ่
บ่แม่น
บ่แม่น
นชี้
นี่เลยนี่ไปนี่เด็กแก
นี่
โอ้กูรถเมื่อย
กล่องเลย
นี่
น้ำชูดิ
นี่คลินิกเรานี่
นี่คลินิกนี่
ไปเลยซื้อเลยซื้อเลย
เออเนาะเออ
กูจิพาชูย่างเอาได้บาดนี้
อันนั้นตลาดนี่คลินิก
มันบ่ได้แม่นรถจักรได้พี่พุ่นพี่พุ่นเขาชนตายมานี่ชนเขามานี่มันบ่ได้นั่นไหนง่ายๆเลยพี่น้องเอ้ย
เออ ไปซื้อเลยซื้อเลย
ตาย
นี่แหละ
จอด
แล้วพี่น้อง
อยู่นี่แหละ
นี่แหละ
เอ้ยนี่เด้นี่แกกอกเออบ่แม่นคลินิก
ลง
นี่เด้นี่แกงก็ออกของบุกนำเลย
หมอแววนี่นี่
บ่แม่นเราบ่พุ่นพี่พุ่นพี่มันไปจอดกลางทางกันรถไล่บางทีก็เช็ดกับข้าง
โอ้ยคนคือรอคิวหลายแท้ เพื่อสิฮอด
พักซะก่อนคนยังหลายเนาะ
เบิ่งสิค่ะไปจองคิวนี่
อ้าวผักมาได้ต้องไปจองคิวได้
เออให้พอก่อน
เออกระชุ่มเจ้าลง
อีพ่อนอนอยู่นี่
พอละพักนี่ซะก่อน
อะลง
ถึงแม่เลยเด้อ เดี๋ยวสองคนเลยเด้อ
นอนลงพดนอนลงอีกก็ได้เนาะ
มาสิไปจอง
บ่เรานั่งเราอยากนั่ง
เอามึงลงก่อนกูเฮ้ย
จองหัวก่อน
เอ้ย
จอดในรถก็ได้
แต่มันลงยากลงซ่าเด้ ไปเฮ้ย
โอ้ยจะปิดแห้งคนนั้นไร
โอ้ยปิดโหลดแห้งก็หาย อุกนำเด้
ได้ใช้บ่อนเขาไปจองคิว
อยู่ในพุ่นนะ
ป้าทุกคน
คนละ มาหอดสวย
บ่อนได้ว่าบ่อนคิวบ่อนนั่น
นี่เด้บ่อนอันนี้นี่เป็นบ่อนทำนี้นะนี่
มาหอดแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็จองคิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮาก็ ใส่อ้ายเอาพอลงตะโหลดเผื่อไปแทงเลือดเนาะพี่น้อง
เผื่อมาหอดจนมึงอ่ะ
ไม่พอนอนเตียงนั่นน่ะ นั่งนะแม่ พายังเหี่ยนะพายาดม ไม่ใช่หมอผู้แทงเลือดอยู่ทางใด ยังไม่ได้กวดซ้ำพี่น้องเอ้ย เราก็มาหอดโรงพยาบาลเนาะตอน รอกวดเลือดเด้อพี่น้อง ยังบ่ทันได้กวดซ้ำพี่น้องเอ้ย กำลังรอหมออยู่
ยังบ่แข็งแรง
อ่ะ สำบายดีในสองคน
เพลียแฮง
ฮอดเด้อบ่
พ่อใหญ่ ถึงว่าฮอดโรงหมอ
สบายดีพี่น้อง ต้องมาฮอดโรงหมอ
ก็เลยตอนนี้ยังเพลีย
ยังเพลียพี่น้องเอ้ย ยังเพลีย ยัง คลิปนี้ก็สิไปแล้วเนาะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย ไปแล้วพี่น้อง